เอางี้ครับ ผมอยากจะบอกว่า ไม่น่าจะมีใครที่ไม่ชอบรองเท้าคู่นี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 ลองวิ่งนะครับของรองเท้า จะเรียกว่ารองเท้าอะไรดีอะ Daily Trainer หรือว่า Super Trainer ก็ได้ที่เป็นกระแสที่ฮิตแล้วก็มาแรงที่สุดในสิ้นปี 2024 นี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Adidas Adizero Evo SL คู่นี้นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ผมว่าอยากจะบอกว่า EVO SL เนี่ย เปิดตัวออกมาได้สั่นสะเทือนกว่า Pro 4 ด้วยซ้ำนะ Pro 4 อาจจะ feeling แบบคนเบื่อด้วยมั้ง มันออกมันวางจำหน่ายมาระยะหนึ่งแล้วอะ่ะ หมายถึงว่าต่างประเทศด้วยรวมไปถึง ในที่แบบให้จับฉลากซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเหล่า influ ก็ได้ทดลองกันไปใช้แล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาแบบเริ่มหาซื้อได้ก็เมื่อช่วงวันที่เนี่ยช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับสีอุลตร้าแมนแล้วก็หายไปแล้ว ผมเลยว่าคนเลยเริ่มซาซานะครับ แต่พอเป็น EVO SL เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นมิติใหม่ของการตลาด Adidas เลยก็ว่าได้นะครับ ที่แบบปุ้งออกมาแล้วแบบ เฮ้ย สวยขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำได้ดีขนาดนี้นะครับ ดียังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ เราเริ่มจากการเดินนะครับ ของผมในช่องผมไม่ต้องห่วงนะครับ เดินทุกคลิปนะ เริ่มจากการเดินก็พูดถึงเรื่องความมั่นคงความสบายนะครับ ก็บอกกันเลยว่าตัวโฟมนะครับ ตัวโฟมที่เป็น character ของ Lightstrike Pro เนี่ยมันมีความนุ่มนำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นนุ่มแน่น firm นะครับ เพราะฉะนั้นการเดินเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงอาการนุ่มแล้วก็ support ในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้นุ่มแบบอย่าคาดหวังว่าจะนุ่มแบบรองเท้า Easy รองเท้า Recovery นะครับ มันยังเป็นความนุ่ม firm ก็คือเดินสบายนะครับ พูดง่ายๆว่าเดินนานๆเนี่ยอาจจะไม่ล้าหรือว่าล้าน้อยกว่านะครับ ล้าน้อยกว่ารองเท้าที่โฟมนุ่มจัดๆด้วยนะครับ เพราะว่าโฟมนุ่มจัดๆเนี่ยเมื่อเดินมากๆเนี่ยผมว่าบางครั้งมันจะเมื่อยน่องหรือว่าปวดเท้ามีนะ รองเท้าที่แบบนุ่มจ๋าๆนะครับ แต่พอเป็นตัว EVO SL เนี่ยความที่โฟมนุ่มแน่นเนี่ยผมเลยว่าการเดินเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับ แต่ติดเรื่องนึงก็คือเรื่องการล้มนะครับ เท้าล้มนะครับ เพราะว่าผมมีอาการเท้าล้มเนี่ยผมเจออาการนะสำหรับเจ้าตัว EVO SL เนี่ยก็คือเจอล้มคล้ายๆกับ SL2 ผมก็เจอเหมือนกันนะ ตัวเนี้ย ถึงแม้ว่าจะมีความมั่นคงทำความมั่นคงได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีอาการเท้าล้มนิดนึงนะครับ ผมว่าจะรู้สึกได้ว่าคู่นี้มันมีอาการบิดล้มในนิดหน่อยนะครับ มาที่การวิ่ง jogging easy pace นะครับ jogging easy pace ผมอยู่ที่ประมาณ pace 7ครึ่งถึง 8 ประมาณเนี้ยหรือว่า 8 ครึ่งเลยช้าๆนะครับ โฟมตัวนี้นะครับ EVO SL ก็คือตอบสนองได้ดีครับ วิ่งได้ดีสบายๆเลย บอกเลยว่าเอาไป jog ได้ชิลเลยนะครับ ก็คือมัน มีความนุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าความหนาของโฟมเนี่ยมันช่วย support เท้าด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมันจะเจอการยุบตัวนิดนึงไม่เยอะด้วยนะ คือนุ่มยุบตัวนิดนึงแล้วก็ส่งเราออกไปนะครับ มันจะเน้นนุ่มเด้งแล้วก็ไหลๆไปนะครับ ไม่ได้ยุบยวบยาบนะครับ ไม่ได้นุ่มแน่นขนาด เอ้ย โทษครับ ไม่ได้นุ่มสบายนะ เป็นความยุบตัวก่อนแล้วก็เด้งออกไป เพราะนั้นการวิ่ง jog วิ่งช้าๆเนี่ย วิ่ง7ครึ่งวิ่ง pace 8เลยเนี่ยถามว่าได้ไหมได้เลยนะ เพราะว่าน้ำหนักเบาด้วย คู่นี้ไซส์ 9 US น้ำหนักมัน 200 เท่าไหร่วะ 222 ประมาณ 220 กรัม เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันดีด้วยนะครับ เวลาวิ่งมันก็เลยไม่เป็นภาระขานะ เพราะฉะนั้น jog ช้าๆทำได้ดีด้วยนะครับ ในขณะที่ถ้าช้าแบบเอาไว้ easy recovery อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าสไตล์มันอาจจะแบบยังเป็นตัวแบบที่มีแอบซิ่งแอบแข่ง แล้วก็มีความแน่นของโฟมอยู่เล็กน้อยนั่นเอง มาถึงในย่านความเร็วแบบที่ผมเป็น pace แข่งหรือว่า pace tempo ก็ได้นะครับ ก็คือ pace สักประมาณ 5 ปลายๆถึง 6 ครึ่งประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆว่าไม่เกิน 7 ประมาณ 5 4 5 จนถึงประมาณ 6 4 5 ช่วงเนี้ยครับ คู่นี้คือแบบโห โคตรดี บอกเลยนะครับ ตัวเนี้ย EVO SL เนี่ยโฟมมันตอบสนองดี ผมเรียกได้ว่า Adios Pro 3 เนี่ยมันเป็นลูกรักของผมมาตลอดกาลเลยนะ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกเลยว่า EVO SL เนี่ย feeling นั้นเลยเนาะ feeling แบบ Pro 3 เลย Pro 3 ที่อาจจะดีดน้อยกว่าดุน้อยกว่า เพราะว่าตัว Pro 3 มันจะมีแท่งคาร์บอน Energy Rod ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เป็นโฟม Lightstrike Pro ล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นเดียวกับ Pro 3 ครับคำว่ากลิ่นคือ <laughs> ไม่ใช่ดมกลิ่นอย่างนี้นะ หมายถึงว่า feeling character ในการวิ่งอ่ะเหมือน Pro 3 เลย เพราะฉะนั้นมันวิ่งสนุกนะ นุ่มเด้งนะครับ พอเราเพิ่มความเร็วไปที่ประมาณ pace 6 ไปนะครับ6ครึ่ง6 4 5 จนหรือว่าต่ำกว่านั้นเป็น5ครึ่งอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบสนองได้ดีมาก บอกเลยว่าโฟม Lightstrike Pro ก็ยังเป็นโฟมหนึ่งในโฟมที่ผมชอบที่สุดของรองเท้าวิ่งนะครับ เพราะว่ามันนุ่ม support ดีแล้วมันไม่ได้ยุบยาบอะครับ มันยุบลงนิดนึงแล้วมันก็เด้ง ตอบสนองดีเขาเรียกอะไรนะ response นะresponse ดีนะครับ และน้ำหนักมันเบาด้วยไง เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งด้วยความเร็วเนี่ย ผมว่าโคตรสนุกเลย เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกนะครับ วิ่งมันก็มันได้นะครับ ในย่านความเร็วประมาณเนี่ย5ครึ่งถึง6ครึ่งประมาณเนี่ยผมว่า คู่นี้แทบจะดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันผสมผสานหลายอย่างครับ ทั้งความ support ความนุ่มสบายนะครับ ที่สำคัญคือที่ผมบอกว่า feeling มันใกล้เคียง Pro 3 ใช่ไหม แต่ว่าการใส่เนี่ยตัว upper เองหน้าเท้าเองอะไรก็ตามนะครับ ข้อเท้าต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีใส่สบายกว่า Pro 3 ด้วย เพราะนั้นมันแทบจะเหมือนถอดแบบ Pro 3 มาเลย แต่ว่าเป็น Pro 3 ที่ซิ่งน้อยกว่า ดีดน้อยกว่าดุน้อยกว่านั่นเอง เพราะนั้นในย่านความเร็วประมาณ5ครึ่ง6ครึ่งอะไรเงี้ยโห ผมว่าโคตรสบายเลย และข้อดีคือเราวิ่งได้ย่านความเร็วเนี่ยการตอบสนองอ่ะใกล้เคียงกับรองเท้า super shoe เลยนะ แต่ว่าสบายกว่าแล้วก็ไม่มีอาการสะท้านเท้าด้วยนั่นเองนะครับ มาถึงในย่านความเร็วแบบเร็วจัดๆนะ ผมลองแบบอัดแบบ interval ไม่ได้ลงคอร์สจริงจังนะครับ แต่ว่าวิ่งเฉยๆ ลองวิ่งด้วยความเร็วแบบ pace 3ไปปลายถึง4ครึ่งประมาณเนี้ย คู่นี้ก็เดือดเหมือนกันครับบอกเลยเนาะมันยิ่งวิ่งยิ่งมันอ่ะยิ่งวิ่งยิ่งมันโอเค เวลาเร่งความเร็วเนี่ย ผมว่าเร่งได้ดีเร่งได้มันมากนะครับ แต่มันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะมีการยุบนิดนึงก่อนนะครับ เมื่อเทียบกับรองเท้าที่ firm จัดๆอย่างเช่น ถ้าเป็นรองเท้าซ้อมผมก็นึกถึงอย่าง ตัว อะไรเดียสมมุติ Saucony Endorphin Speed แล้วกัน Endorphin Speed 4 อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นมันจะ firm firm เวลาเราเร่งปุ๊บมันจะตบปูดเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะเจอยุบนิดนึงแล้วมันก็ไป มันจะใช้อาการเด้งแล้วก็ไหลออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอัดความเร็วจัดๆก็มันครับ มันนะ คือไปความเร็วได้ดีนะครับ เพราะว่า 1 คือโฟม Lightside Pro เนี่ยมันนุ่มแล้วก็เด้งมากนะครับ 2 น้ำหนักมันเบา น้ำหนักเนี่ยมันผมว่ามันเบาที่สุดในกลุ่มรองเท้า daily เลยนะ ประมาณ 220 นะ เบากว่านี้ก็น่าจะเป็น Rebel เนาะ Rebel V4 ซึ่งถ้าเทียบกับ Rebel V4 เนี่ยผมว่า Rebel V4 มันยุบ มันยุบยุบยาบกว่า มันนุ่มกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันจมเสียแรงมากกว่านะครับ แต่ตัวเนี้ยมันยุบจริงครับ แต่ว่ามันยุบนิดเดียวเอง แล้วยุบแล้วเด้งเลย มันไม่ใช่ยุบแล้วเสียแรงครับ มันยุบเพื่ออย่างที่ผมบอกประจำครับ ยุบเหมือนเล่นรถของเล่นอะถอยหลังก่อนเพื่อเด้งออกไปครับ นี่ก็เหมือนกัน กดก่อนแล้วก็เด้งออกไป กดก่อนแล้วเด้งออกไปนะครับ เพราะนั้นวิ่งด้วยความเร็วจัดๆสำหรับผมนะ3ไปปลายหรือจะเอาไปลงคอร์สแบบวิ่ง pace 4 pace 4ครึ่งเนี่ยโอ้โห วิ่งได้เนาะผมชอบมากกว่าพวกรองเท้า flat racing อย่างพวกตระกูลอะไรนะ Takumi Sen นะครับ หรือว่าอย่างในเมื่อก่อนที่ผมลองใช้ก็คือ SC รุ่นอะไรวะ New Balance SC Pacer อันนั้นผมว่ายังยุบยังยวบกว่านะครับ แต่ตัวเนี้ยวิ่งสนุกวิ่งมันแล้วก็ยังคงไว้ซึ่งความ support อยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าวิ่งเร็วมากๆแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฟอร์มวิ่งเราไม่ดีด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วใช่ไหมพอเวลาวิ่งเร็วจัดๆปุ๊บเนี่ย บางทีขาแข้งปัดเนี่ยบางทีอาการเท้าล้มมันก็ยังเจอกับคู่นี้อยู่สำหรับคนที่มีอาการเท้าล้มนะ เพราะนั้นตอบโจทย์จริงๆครับทุกย่านความเร็วเลย มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจกับเจ้า Adidas Adizero Evo SL คู่นี้นะครับ ข้อแรก เงียบอีกนานไหมมึง สวยครับ ไม่ได้สวยธรรมดาขอหยาบหน่อยนะ สวยมากๆนะครับโคตรสวยเลย สวยจริงๆนะครับโดยเฉพาะแล้วแต่บุคคลละกันผมมาชอบสีนี้ดำขาวนะครับหรือสีขาวแถบดำก็สวยดูเรียบหรูติดแกรมนะครับหรือสีใหม่ๆที่จ่อเข้ามานะครับสีดำตัวลายสี silver สีอะไรแบบมากมายเลยที่จ่อเข้ามาคือบอกได้เลยว่า คือนอกจากสีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าดีไซน์ก็สวยครับคือดีไซน์มันดูแบบ ดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความสวยงามลงตัวสปอร์ตหรูเรียบหรูใส่ง่ายนะครับดีไซน์ดีวัสดุดีนะครับวัสดุดีวัสดุดีก็คือ upper ก็ดีนะครับถ้าเทียบกับ SL2 เนี่ย upper วัสดุดีกว่านะครับแล้วก็ผมพูดถึงตัว Boston 12 ผมก็ชอบตัว upper ของ Evo มากกว่านะรวมไปถึงโฟมก็ใช้โฟมรุ่นท็อปสุดของ Adidas อย่าง Lightside Pro ด้วยนะครับเพราะนั้น สวยและคุณภาพดีแน่นอนนะครับอันดับแรกนะข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องการสวมใส่สบายครับสวมใส่สบายเนี่ยผมพูดภาพรวมเลยเรื่อง upper ด้วย toe box ขนาดกำลังดีผมใส่ตรงไซส์ได้ก็คือ 9 US นะครับตัวข้อเท้านะครับข้อเท้ามีการบุฟองน้ำมาในเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟองน้ำมาแบบนุ่มกำลังดีไม่ได้หนามาก SL2 จะรู้สึกว่าหนากว่านี้นะครับหรือว่าถ้าเป็น Boston 12 ก็จะเป็นแบบบางๆเปลือยๆก็อาจจะไม่ได้รู้สึก support นะครับแต่ตัวเนี้ยใส่แล้วรู้สึก support นะครับใส่เดิน ก็รู้สึกว่าหนานุ่มแล้วก็ไม่ได้นุ่มยวบนุ่มยวบยาบอะไรด้วยนะนุ่มสบายนะครับแล้วก็ support ได้ดีมากๆเพราะนั้นนี่อีกข้อหนึ่งนะครับที่ใส่สบายนั่นเองนะครับข้อต่อไปที่ชอบก็คือการล็อกข้อเท้าครับการล็อกกระชับข้อเท้าตัวนี้ทำได้ดีนะครับโดยปกติธรรมชาติของรองเท้า Adidas ที่เป็นรองเท้าแข่งตระกูล Adizero เนี่ยข้อหนึ่งที่ผมเจอปัญหาก็คือส้นหลุดครับส้นหลุดที่เจอเนี่ยผมเจอตั้งแต่ Pro 3นะเล็กน้อย Boston 12 ก็เจอเล็กน้อยนะครับทาคุมิเซนก็เจอนะครับมาเป็น SL2 เนี่ยรู้สึกว่าโอเคล็อกสนิทดีแล้วนะครับพอมาเป็น EVO SL ก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการล็อกกระชับข้อเท้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าใส่แล้วมั่นใจไม่มีอาการเท้ายกเท้ากระเดิดกระแดกกระดกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องความนุ่มเด้งของโฟม ผมย้ำเสมอครับว่า Lightside Pro เป็นอีกหนึ่งโฟมรองเท้าวิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า character <coughs> พูดนานแล้วกลืนน้ำลาย character คือมันนุ่มนุ่มนำแล้วก็เป็นความนุ่มที่แบบไม่ได้ยุบยวบจนเกินไปนะครับที่สำคัญคือเมื่อนุ่มแล้วก็ยุบแล้วเนี่ยมันมีอาการเด้งส่งมีแรงเด้งส่งจากโฟมเนี่ยสูงมากๆนะครับคือบีบดูเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันยุบยวบมากนะแต่มันก็นุ่มเวลาใส่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่า มันจะมีอาการ support เท้านะครับและพอวิ่งเนี่ย ผมว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer หรือว่ารองเท้าไร้แผ่นนะครับไม่นับแผ่นไอ้เล็กๆ shank ตรงกลางนี่นะเอาเป็นว่าที่ไม่มีแผ่นไนลอนไม่มีแผ่นคาร์บอนเนี่ยผมแทบอยากจะบอกว่าคู่นี้คือรองเท้าวิ่งไร้แผ่น มันมีแผ่นนะแต่ไม่อยากนับแล้วกันโอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ เป็นรองเท้าวิ่งที่ไร้แผ่นเนี่ยที่แรงที่สุดเลยเด้งที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยวิ่งมันที่สุดวิ่งสนุกที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมชอบมากๆนะข้อต่อไปที่ชอบก็คือเรื่องน้ำหนักครับน้ำหนักคู่นี้เป็นรองเท้าซ้อมนะครับแต่ว่าทำน้ำหนักได้ดีแค่ประมาณ220กรัมในไซส์ 9 US เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นนะครับอย่างเช่นอะไรเดี๋ยวพวก Boston 12 พวก Endorphin Speed 4 พวกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า Pegasus อย่างเงี้ยผมว่าคู่นี้น้ำหนักดีมากน้ำหนักเบากว่ารองเท้า super shoe หรือว่ารองเท้าแข่งหลายๆรุ่นด้วยนะครับข้อดีของน้ำหนักเบาเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นภาระยิ่งคนที่วิ่งไม่ได้เร็ววิ่งไม่ได้เก่งนะครับอย่างผมเนี่ยพอวิ่งไปนานๆวิ่งไกลๆขาเริ่มหมดแรงขาหรอยอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้ารองเท้าที่มันหนักๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นภาระละ ยกเท้ายากอะไรก็ตามนะแต่คู่นี้คือ เบาจริงวิ่งสนุกนะครับเบาไม่พอกดไปอีกนะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งข้อที่ผมชอบมากๆนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องพื้นยาง พื้นยางนะครับเป็นยาง outsole ก็คือยาง Continental อย่างที่ผมบอกไปตอน unbox นะมันถอด pattern ของตัว Pro 3 มาเลยอะครับ เนี่ยแบบเดียวกันเลยเหมือนยางผลิต Pro 3 เหลือ <laughs> ก็ไม่รู้นะก็เลยเอามาแปะนะตรงนี้นะครับข้อดีของ Continental นะครับก็พูดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องความหนึบเกาะถนนทุกสภาพถนนนะครับถนนเปียกถนนลื่น ทุกอย่างเกาะเอาอยู่หมดนะครับถนนที่มีทรายนิดหน่อยก็ยังรู้สึกว่าทำได้ดีกว่าหลายๆยี่ห้อนะเพราะฉะนั้นพื้นยางนี่คือแบบ the best เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับยาง Continental นั่นเองนะแล้วก็ ความทนทานด้วยยาง Continental เนี่ยมีความทนทานสูงมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปบอกในข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตอีกนิดนึงแล้วกันเนาะทนทานด้วยเกาะด้วยเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งข้อที่ผมประทับใจกับเจ้าตัว EVO SL นะครับข้อต่อไปนะครับที่ชอบก็คือเรื่องราคาครับราคาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกส่วนตัวนะครับขอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับแต่ราคาจำหน่ายที่ 5,800 บาทราคาป้ายนะ 5,800 บาทแล้วก็ ส่วนใหญ่ตระกูล Adizero ก็ไม่ค่อยลดอยู่แล้วนะครับ 5,800 บาทเนี่ยเทียบกับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับวัสดุที่ใช้โฟมรุ่นท็อปที่ได้ความสวมใส่สบาย ประสิทธิภาพรองเท้าที่แบบ ทำได้โคตรดีอ่ะเรียกได้ว่าถ้าเอาเป็นสาย performance ของรองเท้าซ้อมนะครับคู่นี้คือรองเท้าซ้อมที่ performance ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะผมเลยคิดว่าราคา 5,800 บาทเนี่ยโคตรคุ้มเลยครับ คุ้มราคาไม่ได้ดุดันแรงเกินไปอย่างปัจจุบันรองเท้าที่แบบซิ่งๆอ่ะอย่าง Mach 6ก็ได้ รองเท้าซ้อม Mach 6ก็ 5,990 Sky 4 6,200นะครับหรือจะเป็น Nike เอาNike Zoom Fly ก็ 6,300 หรือ 6,600 นะจำไม่ได้นะครับหรือจะเป็น ASICS Super Blast 2เนาะ Super Blast 2 ที่ 7,700 เอาสิแต่คู่นี้ 5,800 เพราะฉะนั้นราคา 5,800 เนี่ยเป็นราคาที่ดี โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ หน้าตาคุณสมบัติวัสดุต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยผมว่าโคตรคุ้มเลยครับกับราคานี้น่าลงทุนมากนั่นเองนะครับ มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับข้อแรกก็คือ ถ้า คนที่มีอาการเท้าล้มนะครับผมว่ามันจะเจออาการบิดในนะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าจะเจออาการล้มในนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เยอะนะครับแต่ทีนี้ถ้า คนที่มีการเท้าล้มแล้วไปวิ่งยาวๆวิ่งนานๆแบบเกินชั่วโมงอะไรเงี้ยคู่นี้ผมบอกเลยว่าผมวิ่งไกลสุด12กิโลก็ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงครึ่งนะวิ่งวิ่งชิวๆเรื่อยๆก็เร็วสำหรับผมแล้วล่ะ พอเกินชั่วโมงไปเนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีอาการแบบล้าๆข้อเท้านิดหน่อยก็คือเป็นปัญหาส่วนตัวนะครับปัญหาจากการที่เป็นคนเท้าล้มในนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสังเกตข้อแรกนะครับข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกต มีบอกว่า <laughs> นึกไม่ออกอ้อลืมไปก็คือที่ผมบอกเรื่องยางที่ผมบอกนะตั้งแต่ตอนที่ผมชอบนะผมมีความรู้สึกว่ายางของตัว EVO SL เนี่ยมันอาจจะแบบให้มาบางหน่อยเนาะ คือก็เพื่อลดน้ำหนักด้วยแหละโดยเฉพาะตรงเนี้ยโดยปกติรองเท้าอะไรก็ตามรองเท้าแข่งรองเท้าโดยเฉพาะรองเท้าซ้อมนะครับ แผ่นยางที่แปะป้องกันรอยเนี่ยเรียกว่า support ตรงด้านหลังเนี่ยตรงด้านนอกเนี่ยตรงนี้นะฮะโดยส่วนใหญ่มันจะมีความหนากว่าปกติครับเพราะว่าอะไรเพราะโดยปกติรองเท้ามันจะสึกตรงนี้แหละเวลาเราเดินหรือว่าเวลาเราวิ่งนะครับวิ่งช้าๆเดินอะไรเงี้ยรองเท้ามันจะมีอาการสึกตรงนี้เยอะนะครับเขาเลยให้ยางตรงนี้มาหนาเป็นพิเศษนะครับแต่สำหรับ EVO SL เนี่ยให้มาแบบบางๆข้อดีก็คือลดน้ำหนักแหละครับแต่ข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตก็คืออาจจะเป็นเรื่องความทนทานในระยะยาวๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเปลือยโฟมนิดนึงด้วยนะมันเปลือยแบบว่าไม่ได้ว้าวอะครับเปลือยชนิดที่ว่า โฟมตรงเนี้ยมันน่าจะสัมผัสพื้นได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่น่าห่วงมากเพราะผมว่า Lightstrike Pro เมื่อเทียบกับโฟมของ โฟมแข่งละกันนะครับโฟมรุ่นท็อปของแบรนด์อื่นเนี่ยผมว่าทนกว่านะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็ Zoom X ละกัน Zoom X ของ Nike เนี่ยถ้าเปลือยโฟมอย่างนี้เยอะๆนะวิ่งไปผมว่าเปื่อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับ Lightstrike Pro เนาะ ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกต ไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกอ่ะนอกจากล้มใน ยางให้มาน้อยผมแทบไม่อยากจะติอะไรมันแล้วอ่ะนี่คือหนึ่งในรองเท้าที่ดีที่สุดของปีนี้อีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้า Adidas Adizero Evo SL นั่นเองนะครับก็สรุปส่งท้ายสั้นๆแล้วกันนะครับมือใหม่เหมาะไหมมือใหม่ที่อยากได้รองเท้าคู่เดียวซึ่ง มันก็มีนะคนที่จำเป็นจะต้องซื้อรองเท้าคู่เดียวไว้จริงๆเนี่ย คู่นี้ได้เลยมือใหม่วิ่งง่ายครับคู่นี้ง่ายไงคือมันนุ่ม support ระดับหนึ่งนะครับเอาไว้ซ้อมเร็วก็ได้พอวิ่งเร็วขึ้นเก่งขึ้นจะทำความเร็วก็คู่นี้ก็เอาอยู่ วิ่ง jog ก็ได้ใส่เที่ยวก็หล่อ ดูดิเป็นรองเท้าวิ่งที่ใส่เที่ยวแบบมันออกแบบได้เหมือนรองเท้า casual คู่หนึ่งเลยอ่ะคือใส่เดินผมเอาไปใส่เดินเที่ยวใส่เที่ยวบ่อยมากสำหรับ EVO SL นะครับเพราะว่ามันหล่อมากๆนะเพราะฉะนั้นมือใหม่ได้นะครับ นักวิ่งที่มีประสบการณ์อยากได้รองเท้าซ้อมทำความเร็วซ้อม Daily Trainer วิ่งทุกวันก็ได้นะครับได้ดีเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตก็คือถ้าเท้าล้มในเนี่ยผมว่าอาจจะล้าเวลาวิ่งอาจจะเมื่อยข้อเท้าได้นะครับแต่คู่นี้คือตอบโจทย์นะครับผมยกให้เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ดีที่สุดของปี 2024 นี้เลยสำหรับเจ้า Adidas Adizero Evo SL คู่นี้นั่นเอง มีใครไม่ชอบบ้างหรือว่าแค่ยังไม่เคยใช้ก็ เมื่อไหร่ที่วางจำหน่าย อย่างแพร่หลายอย่างเป็นทางการนะครับก็ไปหาซื้อครับผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดมานี้ไม่เกินจริงครับใครๆก็ต้องหลงรักเจ้า Adidas Adizero Evo SL คู่นี้แน่นอน สำหรับคลิปนี้หากถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามเพจ Facebook กูรูบ้างไม่รู้บ้างด้วยนะครับไปพูดคุยแลกเปลี่ยนสนุกสนานกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ตั้งใจมาป้ายจริงๆเพราะว่าดีจริงๆชอบจริงๆนะครับกับ EVO SL หาซื้อได้ไปหาซื้อกันนะครับเชื่อเถอะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเอาหัวกูรูเป็นประกัน ไปละบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ